อือหือ เสียงดนตรีจะดังไปไหนวะเนี่ย option มีไหมเอาเจริญ option มันก็ไม่มี เออโอเคนะก็เออสวัสดีทุกท่านด้วยนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ไอ ซี ซี เกมเทียวนะ ตอนนี้ก็ <laughs> กลับมากับเกม สาม ดี เหมือนเดิม เช่นเคย เออนะก็เนี่ยดูหน้าก็รู้แล้วเกมอะไรอะอ่ะโอนี้ สาม ดี นั่นเองนะก็คือไปดึงเราไปอธิบายในเกมกันดีกว่านะฮะ เออ โอเคเข้าดี เนี่ย แมทเกมนี้เป็นอย่างนี้นี่เองครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Ao Oni สาม ดี นะ ก็ Ao Oni บางบางคนก็เป็นที่รู้จักกับหลายแหล่นะ บางคนเพื่อนผมบางคนเนี่ยก็ยังไม่รู้จักเลยนะเออก็คือ เอาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเกม <laughs> เป็นเกมอาเบะอาเบะตัวม่วงเนี่ยเอออาเบะตัวม่วงเออเป็นภาคสองมิตินะ แต่ว่าภาคที่ผม cast อยู่ตอนนี้มันเป็นภาคสามมิติ ไม่ใช่ภาค อาร์ พี จี นะ ก็คือสามมิติ แบบอย่างที่บอกนะมันไม่ได้ทะลุมาจากหน้าจอแล้วก็มาฆ่าเราอะไรพวกนี้นะ มัน คือแบบเนี้ย เออเป็นมุมมองทางลูกตานะ ก็เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว Slender Man เกี่ยวอะไรกับอาโอนิวะ โอ <laughs> เคนะโอเคก็เพิ่งไปโหลดได้ไม่นานก็เลย cast ลองดูโอเค ถือว่าเป็นฉลองไม่ได้ก่อนมีอะไรฉลองเนี่ยโอเคตอนนี้ไม่มีอะไรฉลองก็ cast cast แผ่นนะโอเคฮะตอนนี้ก็อยู่ที่ ที่ไหนก็ไม่รู้นะเกมนี้ไม่ได้เป็น คนสร้างไม่ได้เป็นแบบบริษัทสร้างแล้ว ก็เป็นพวกคนเดินดินทั่วไปสร้างนะฝรั่งสร้างนะ เอาแล้วเปิดประตูไงวะเนี่ย ดูเหมือนมันจะล็อกอยู่นะ โอเค ผมเคยผมก็เคยเล่นเกมนี้แบบภาคสองมิตินะ ก็คือหลอนดีนะ ไม่รู้สามมิติเป็นไง เออ แต่ผมเคยดูพี่ออยกับพี่เอก cast แล้วนะก็จำได้ประตู เอ้ยเดี๋ยวเปิดไงวะ สงสัยล็อกอยู่ เออนะ เอา แม่งติดกำแพงเลย เฮ้ยเหลือลูกตามมาจากไหนวะ อืมยายมึงมุม เปิดประตูไงอะ คลิกซ้ายไม่ได้คลิกขวา อุ้ยเจ้าอุ้ย อ๋อคลิกขวา เอากุญแจเหรอเนี่ย อยู่ที่ไหนไม่รู้นะ เอา เอา เฮ้ย โอ้ใครเป็นคนผลิตตู้หนังสือดีวะแม่ง ทำอนูตู้หนังสือให้ได้เล็กมากเลยหนังสือบ้านป้ามึงเดินทะลุได้ฮะลองดู นะ เขาไม่ได้เน้นรายละเอียดอะไรมากนะ เดี๋ยวเก็บกุญแจไง อ๋อนี่เก็บก้มมากสุดได้แค่นี้เหรอเนี่ย เงยหน้ามากสุดได้แค่นี้ โอ้ ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย เก็บ เอาเก็บ เอาแล้วครับดนตรีเริ่มมาแล้ว อืม ดูเหมือนมันจะเป็นกุญแจห้องนู้นนะลองไปดูก่อน วิ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้นะ อุ้ย นั่นไง กูว่าแล้ว เคย เฮ้ย ผม ผมเคยเล่นแบบภาคสองมิติมานะ ผมจำได้เราเจอไอเอานี้ครั้งแรกในห้องสมุดนี่แหละ เออ แต่ผมไม่ได้แคสนะ มาจะหลบซ่อนๆอยู่ ก็อาจเป็นได้ ไอที่ผมกำลังหาอยู่นี่คือไออาโอดีนะไออาเบดตัวม่วงนะ คงไม่มีมั้ง เฮ้ยกุญแจ เก็บมันจะมาไหมวะเนี่ย ไม่กล้าเก็บเลย เก็บวะเก็บวะ เก็บแล้วรีบวิ่งดีกว่าเออเก็บเก็บเก็บปุ๊บวิ่งออกทางนี้นะเออ แต่ไม่แน่ใจนะอาจจะเก็บแล้วอาจจะไม่มาก็ได้หรือ <laughs> เก็บแล้วอาจจะมาทางตรงนั้นก็ได้โอเคเก็บแล้วรีบวิ่งหนีเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ติดอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ผมเล่นครั้งแรกแล้วเนี่ยเฮ้ยอู้เฮ้ย what's up guys จุดโอ้เนี่ยเบ็ดตัวม่วงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเฮ้ยไอ้เหี้ยตกไกกระโดดได้ไหมเนี่ยวิ่งก็ไม่ได้เฮ้ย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  เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยโอ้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  นั่นนี่ กูร้อน ตะกี้แม่งเกือบโดนเอ้ยเดี๋ยวก่อนตะกี้มันเดินผ่านไปตรงนี้ใช่ไหม มึงมาเลยมึงไม่ได้น่ากลัวอะไรมึงไม่ได้น่ากลัวเหมือนเอลูเซียน่ากลัวน้อยกว่า Slender Tabby น่ากลัวน้อยกว่า Slender Man น่ากลัวน้อยกว่า เอส ซี พี แล้วห้องนี้มีเพื่ออะไรวะเนี่ย มันโผล่มาได้ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ โดยเฉพาะภาคสองเนี่ยไอไอสองมิติสองมิตินี่มันโผล่มาได้ทุกเมื่อแล้วสามมิติอาจจะโผล่มา ตอนไหนก็อาจเป็นได้ เฮ้ยเนอะเออ ตกใจหมดโอ้ เออ เดินทะลุได้ไหมเนี่ยไม่ได้โอ้สงสัยอนูเริ่มแข็งแรงนะ โอ้ โอ้นัวน้องโปรดทอให้นายหอดไวไว อยากให้ใจนำ กัน โอ้ความลับสุขสนิรันดร โอ้เจอเตียงนะอ่ะเราไปทางไหนเนี่ย ทางแสนยาวไกลวิ่งไม่ได้เนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ยจะ ไม่มีนะ แล้วนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยอู้อู้ เอาเปิดได้ก็ไม่บอก อ๋อเปิดได้นะ เฮ้ยกุญแจ เฮ้ยเดี๋ยวเก็บแล้วมันต้องมาอีกแน่เลย เดี๋ยวตรงนี้อะไรวะ ไม่มีนะ ผมว่านะผมว่านะ กุญแจนี้แน่ห้องนี้แน่ งั้นเดี๋ยวพอเก็บแล้ววิ่งไปเลยดีกว่าเออ โอเคเข้าใจแผนการแล้วพอเก็บปุ๊บวิ่งไปห้องนั้นเลยนะ พร้อมไหมหนึ่งสอง วิ่งเอ้ยมาทางไหนวะมาทางไหนวะ ทางไหนวะเฮ้ยโอ้โห ตกใจ ตกใจหมดเฮ้ยโอ้เฮ้ยมึงมาเลยมึงมาเลยอยากเบรกกูนักใช่ไหมฮะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนฮะ ฮะอยู่ไหนอยู่ไหน ฮะฮะอยู่ไหนฮะ โอ้ งั้นเป็นอย่างที่ผมคิดไว้นะเดี๋ยวพอเราเก็บกุญแจต้องวิ่งเลยนะวิ่งขึ้นอันนี้แน่เลยอะ โอเคเก็บแล้วรีบวิ่งเดี๋ยวทางปลอดภัยไหม วิ่งถอยหลังแบบล้านนี่แหละ เฮ้ยอ้าอ้าวโอ้โอ้เจ้าเฮ้ยเปิดประตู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 เฮ้ยอ่ะ หืม เดี๋ยวนะ เฮ้ยนี่มันห้องเปียโนนี่หว่าผมจำได้เอ้ยผมจำได้ว่าเราตกมาจากตรงนั้นนะแล้วนี่มันห้องเปียโนนี่หว่า แล้วมันมีคราบเลือดรหัสอะไรตรงเปียโนไว้เนี่ยผมเคยเล่นภาคสองแต่ผมไม่ได้ cast นะ เออ ตรงนี้ไปไงเอา เอา โอ้โหบันไดลับ ไม่มีผิด เสียวแล้วเนี่ย จะเปิดข้างไหนก่อนเดียว ขวา ขวาขวาตายซ้ายสลบ เอาซ้ายสลบดีกว่านะ เฮ้ยไอ้เฮ้ยโอ้โอ้ my god โอ้ shit what the fuck dude หนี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 เฮ้ย กูว่าแล้ว อ่ะทางขวาบ้าง เร็วเร็วเร็ว come on จนกล้าไม่อยากรอ ซ้ายนี่เจอเบะนะขวารอดไหม เฮ้ยขวาไม่ยังมีครับเฮ้ยเฮ้ยแล้วนี่ไว้ทำไมเนี่ย เออเอออยากเบรกกูนักอ่ะหันตูดให้เอออืมอืมอืมเอาเข้าไป สรุปคุณแม่งไม่ต้องเปิดแล้วไม่ต้องเปิดแล้ว เดินตรงมาเลยผมเจอแล้วก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวลองไปกดดู เฮ้ยน่านี่เร็วๆสิกระโดดก็ไม่ได้ หืม อันนี้เล่นครั้งแรกแล้วเนี่ยก็แคสเลยนะอ่ะแล้วนี่อะไรอ่ะ เอา เฮ้ยอะไรอ่ะขนมปังเหรอดีโด้เหรอ เอาเก็บได้ซะงั้น เฮ้ยเหลืออ๋อเอามาใส่นี่นะ เบะมันอย่าโผล่มาข้างหน้านะ หลอนหลังว่ะ สร้างนี้ทำด้อยอะไรนี้สร้างห้องนี้เนี่ย อือฮึ ฮะ เดินต่อสู่ชีวิตที่ที่มุ่งหมายไว้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูว่าแล้วเขาลงกฎแล้วเกิดมาเจอไอ้เบม่วงตรงเขาลงกฎจะทำไงวะ เดินไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยหลังอ้าโอ้จุ๊บว้าเฮ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ อืม อืมอืมอืม <laughs> อย่างน้อยก็รู้เลยต้องเดินไปทางขวาเนี่ยโอเค ทางขวาทางขวา ขวาตายซะสลบ เดี๋ยวเดินทางขวานะ โอ้ เอ้ยขวาซ้ายซ้ายสิเออซ้าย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  เฮ้ยรอดด้วย เอ้า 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 แล้วกูรอดแล้วเนี่ย เอ้าแล้วตกลงผมมาที่นี่เพื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวลองกลับไปทางเดินนะ เอ้า อ๋อนี่ไงมาให้มากดสวิตช์แล้วอันนั้นก็จะเปิดผมจำได้แล้ว วิ่งเลยอะ เดี๋ยวไม่ต้องโผล่ไปอีกแน่ เอาไม่โผล่ด้วยเอ้ยเดี๋ยวก่อน อย่าให้มีเอานี้นะ เฮ้ยนี่มัน เฮ้ยนี่มันอีฟนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยผมจำได้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกันนะ นี่ไงที่จำได้สีขาวโกหกสีเขียวโกหกสีฟ้าโกหก สีเขียวพูดถูกสีเขียวโกหกหืม เดี๋ยวนะ อืม no no หมดอดอืม ในอดไว้ไว้อยากให้ใส่ทำก่อนน่าใจนี้นะเพลงเพลงขอด้วยน้องน่าจะนำช่วยนะ เกิดอะไรขึ้นเอ้า ผมติ๊กอันนี้ไปอ่ะ ดูเหมือนจะผิดนะแต่อาเบะก็ยังไม่โผล่มานะ อันนี้แล้วกัน เฮ้ยถูกด้วยโอ้ ไม่อยากจะเชื่อ กดมั่วนะตะเกียเอ้ยหรือมันบั๊กวะปกติถ้าเกิดผมกดปุ่มนี้เบสต้องโผล่มาดิแล้วนี่อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้จ้าเฮ้ยที่ไหนที่ไหนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้เฮ้ยนี่มันป่าเซเลทับบี้นี่หว่าเฮ้ยโอ้ ตอนนี้จะเจอลูกตาสามตัวกับเบสหนึ่งตัวนะเฮ้ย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  เฮ้ยนี่มันป่าของสเลเดอร์แท็บบี้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเวกแมทบักแมทบักเอ้า แมทบักเฮ้ยจมดินกระโดดเจอเออเออเอ้าเอ้า เฮ้ย เอ้าอ้า จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอเฮ้ยถามจริงจบแล้วเหรอ เฮ้ย เอ้า เอ้า Slender Man ก็ไม่มีโอโอเคนะก็ ก็จบเพียงแค่นี้นะไม่มีอะไรมากอะไรเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะโอเค สรุปคือตอนสุดท้ายมันไปโผล่ที่ป่าของ Slender Tabby แล้วก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เกมอะไรก็ไม่รู้บอกแล้ววันนี้วันนี้ไปแล้วบาย